สวัสดีครับ นี่ Kasemoto Basic นะครับ อ่าวันนี้นี่เป็นเทปแรกนะครับ เราจะมาเปิดกล่อง Gravity นะครับ อาร์ ที อาร์ นะครับ ซึ่งเป็นรถสายพานนะครับ มอเตอร์หน้า ชิ้นส่วนของอลูมิเนียมก็เยอะครับ แล้วก็นี่เป็นคาร์บอนเคฟลาร์นะครับ เราจะมาดูภายในกล่องครับว่ามีอะไรกันบ้างครับ เปิดเข้ามาชิ้นแรกก็คือเป็นสติกเกอร์นะครับ ติด body แล้วก็เครื่องมือแล้วก็พวกเสาอากาศนะครับ อันนี้สปอยเลอร์นะครับ อ่าส่วนนี้คือตัวรถนะครับ Gravity ของเรา อาร์ ที อาร์ แล้วก็รีโมท สองจุดสี่ นะครับ อ่าแล้วก็ที่ชาร์จ นะครับ ก่อนที่เราจะทำการเล่นนะครับ อ่าจะเห็นไหมเอ่ย body มันจะด้านๆนะครับ เราก็ต้องมาลอกฟิล์มตัวนี้ซะก่อนนะครับ อ่า แล้วพอเมื่อลอกฟิล์มเสร็จเราก็จะได้สติกเกอร์ตัวนี้มา ก็แปะตามใจชอบเลย อันนี้เราจะมาดูภายในนะครับ ดึงคลิปล็อกออก ก็จะเห็นตัวรถนะครับ ก็จะมีแบตเตอรี่ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ อ่า นี่เป็น receiver ตอนนี้เราจะทำการชาร์จแบตนะครับ โดยใช้ที่ชาร์จที่เขาแถมมาให้ครับ ใช้กับไฟบ้านได้เลยนะครับ ชาร์จทิ้งไว้ประมาณ สี่ ชั่วโมงนะครับ อ่า สมมติว่าเราทำการรอชาร์จ แล้วทีนี้เราจะมาดูที่รีโมทตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นรีโมท สองจุดสี่ นะครับ อ่า สวิตช์ปิดเปิดก็จะอยู่ตรงนี้ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกฟังก์ชันต่างๆนะครับ อ่า ตัวรีโมทนี่จะใส่ถ่านด้านล่างนะครับ ใช้ถ่าน เอ เอ นะครับ แปดก้อน ใส่ให้ถูกขั้วนะครับ ตามสัญลักษณ์ของมันแค่นั้นเอง แล้วก็ปิดฝาคืน อ่าทำการเปิดรีโมท test นะครับ อ่า ไฟติดใช้ได้นะครับ คราวนี้ก็จะมาดูที่รถนะครับ สมมติเราชาร์จครบแล้ว สี่ ชั่วโมงนะครับ ไฟแบตเตอรี่เต็มแล้ว ทีนี้ก็จะมาลองเชื่อมต่อเข้าไปนะครับ แล้วตอนนี้ก็จะทำการเปิดที่ตัวรถนะครับ สวิตช์อยู่ตรงนี้เหมือนเดิม อ่ารถติด แล้วก็จะมาเปิดที่รีโมทนะครับ อ่า ตอนนี้เราจะเราจะมาทดสอบการตอบสนองของรถกับรีโมทนะครับ ว่าเลี้ยวซ้ายไปซ้ายหรือขวาไปขวาไม่เอ่ยก็ลองหมุนที่พวงมาลัยนะครับ ตรงนี้ อ่า รถก็จะหมุนตามที่เรา control ถูกต้องนะครับ ทีนี้มาดูการเดินหน้าถอยหลังตอบสนองของมัน อ่า หมุนถูกต้องนะครับ ถอยหลังก็ถูกต้องนะครับ โอเคครับ หลังจากเราเลิกเล่นนะครับเราต้องปิดรีโมททุกครั้งที่เลิกเล่นและไม่ได้ใช้งานนะครับ ตรงนี้แล้วก็ ปิดสวิตช์ที่รถ และที่สำคัญนะครับต้อง ถอดสายแบตเตอรี่ออกทุกครั้งที่ไม่ใช้งาน เพื่อเป็นการยืดอายุแบตเตอรี่นะครับ แล้วพบกับเราเทปหน้านะครับ Kasemoto Basic สวัสดีครับ